สวัสดีค่ะ ในนามของสำนักงานเลขานุการกรม ขอเรียนประชาสัมพันธ์ว่า ในปีนี้กรมศุลกากรได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานผ้าพระกฐิน และเครื่องกฐินแก่กรมศุลกากร เพื่อไปทอดถวายณวัดเขาบางทรายจังหวัดชลบุรี ในวันพุธที่ 22 พฤศจิกายน พศ 2566 จึงขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมทำบุญบริจาคได้ที่ตู้รับบริจาคของกรมศุลกากรทั้ง 4 จุด ได้แก่ ห้องโถงอาคาร 1 อาคาร 120 ปี อาคารเฉลิมพระเกียรติ และโรงอาหาร หรือผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย โดยมีเลขที่บัญชีและ QR Code ที่ปรากฏ ขอบคุณค่ะ